4. วิทตะพละสูตรว่าด้วยพละโดยพิศดาร 4. ภิกษุทั้งหลายพละ7ประการนี้ พละ7ประการอะไรบ้างคือ 1. ศรัทธาพละ 2. วิริยะพละ 3. หิริพละ 4. โอตตัปปะพละ 5. สติพละ 6. สมาธิพละ 7. ปัญญาพละ ศรัทธาพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค นี้เรียกว่าศรัทธาพละ วิริยะพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเข้มแข็ง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ นี้เรียกว่าวิริยะพละ หิริพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีหิริ คือละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ละอายต่อการประกอบบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าหิริพละ โอตตัปปะพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีโอตตัปปะ คือสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการประกอบบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าโอตตัปปะพละ สติพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกถึงสิ่งที่ทำและคำที่พูดแม้นานได้ นี้เรียกว่าสติพละ สมาธิพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกาม บรรลุจตุตถฌาน ที่ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นี้เรียกว่าสมาธิพละ ปัญญาพละเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เห็นทั้งความเกิด และความดับอันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าปัญญาพละ ภิกษุทั้งหลายพละเจ็ดประการนี้แล ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตมีพละเจ็ดประการนี้คือศรัทธาพละ วิริยะพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ สติพละ สมาธิพละ และปัญญาพละย่อมอยู่อย่างเป็นสุข เลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคายเห็นแจ้งอรรถะด้วยปัญญาความหลุดพ้นแห่งใจย่อมมีได้เหมือนความดับไปแห่งประทีปฉะนั้น วิทัตตพลสูตรที่4จบ